โอ้เขาบอกว่าลุงไม่ต้องอาบน้ำนะดองไว้ก่อน ครับ
คุณสิริพรสวัสดีค่ะ
อาทิตย์นึงอาบน้ำครั้ง
คุณอุไรสวัสดีค่ะ
นี่ อาทิตย์หนึ่งอาบน้ำอ่ะขี้ใครยังไม่มีเลยนะ
จริงเหรอลุง
เพราะว่าไม่ค่อยได้ถู
อ้าวลุง
เจ๊จันหัวลุง
เพราะว่าไม่ค่อยได้ถู
ป้าจันหอมบอกว่าลุงเป็นขี้โค้นค่ะ FC ถ่ายอยู่กับ FC ก็ยังชมว่าหล่อ บอกคุณลุง
คนสะอาดก็อาบน้ำ
287ท่านนะครับ
คุณมนเทีย
เพราะช่วงเนี้ยช่วงหน้าหนาว
สวัสดีครับทันตะวัน
เหงื่อไม่ค่อยมี
ครับ
เหงื่อไม่มีเลย
แม่นะครับคุณเอฟสวัสดีนะครับ
เอา
เดี๋ยวไว้ใจ
เมื่อก็ได้มือเงินใส่
สวัสดีครับคุณเบสนะครับคุณ
เอาเมื่อมันมา
เพราะว่ามีกันใส่อาบน้
ลุงอาบน้ำ
ำมีกันใส่อาบน้ำไม่ใช่ใส่
เร็วแล้วจะเร็ว
เอาลุงโม้เหรอ
นะครับ
พี่ตีบอกลุงโม้
เนี่ยคุณโจโจ้นะครับคุณศิลาเช
โม้แล้วไงอ๋อ
300ท่านนะครับ
ข้างหลังบอกว่าลุงนอนวันที่15วันที่30แล้วก็ได้อาจจะมีโชคด้วยเรา
โอ้
คุณป้าคงที่ดี
เวลาออกไปแล้วเนี่ย
ศาลาที่ปลูกเบื้อง
ครับขอบคุณนะครับ
คุณป้าอันบอกให้ลุงนอน
เอาเดี๋ยวถามก่อนยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ย ใครทำหางปู่หัก องค์จำลองอะ
ใครไปใกล้มันได้นะ
หางปู่
มีใครทำความสะอาด วันนั้นน่ะมีใครทำหักมั้งยูทูบเบอร์
ไม่เลยลุง ลุงช่างมันก็ซ่อมแซมทุกอย่าง
มีใครทำหัก
หางปู่หักหน่อย
ใครทำ
มีไหม
ร้านบอกให้โดนมันหัก
นั่นแหละ
นี่ที่มง
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้
หัวแตก
ยังไม่หักยังไม่หักยังไม่หักวันนั้น
หัวแตก
ไม่เป็นไร
มันช่วงที่ค่อยไม่อยู่แล้ว2-3 วันอ่ะใครชน
ก็หางปู่หักหน่อยนึง
เพราะว่ายายไม่ได้เข้าไป
ช่างเขาบอกเขาไม่ได้แตะ
คุณอำภา
เขาบอกเขาก็ไม่โดนองค์ปู่เพราะเขาอยู่ข้างล่าง
ไม่มีใครเผลอไปยก
ไม่ตอนนั้นยังไม่หัก
เดินชน
รู้แล้วว่าไปทำความสะอาดก็ไม่ได้เข้าใกล้นะ รู้แล้ว ปู่สะบัดหางไง
โอ้ แล้ว
โอ้ย
ปูสะบัดหางคุณป้าบอก อย่างดังขอโทษเลย
ไม่ค่อยบอก
ไม่
ได้ สุดท้ายด้วยปู่สะบัดหาง
เอาตอนนั้นก็มีลูกเพื่อนบ่น่ะ
ใช่ แต่มันยังหาลูกไม่รู้อยู่ตรงไหน
เออมันไปออกลูกไหนวะน่ะ
เจครับ FC เจอกันใหม่
มีบุญ
มาจากตรงนู้น
มีบุญบ่
มีบุญก็จะเอาอาหารไปให้มันกินตลอด
ไม่มันไปออกลูกไหน
กินข้าวแล้วค่ะ
หาไม่เจอ
รอกันก่อน
มันก็จะ
แม่ครัวยังมากิน
อันนี้เราลดน้ำเปล่าไอ้
รถอยู่ยังอยู่บ้านที่บ้านรถอยู่
โทษนะโทษนะโทษนะ
ต้องลงรูปลงมัน
ป้าลืมซื้อกระถางมา มันต้องซื้อกระถางใหญ่มาปลูกทีเดียวให้มันจบทีเดียวเลยปลูกใส่กระถางเล็กเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่อีกอะลุง
มันมีน้ำ
มันจะมาจะมาหา
บ้านที่บ้านรถอยู่
เขาอยู่แสงนี่ตามใจออกทีวีกับลุงเนี่ย อ้าวมันออกทีวีกับลุงไม่รู้เหรอ
ลุงไม่ดู
เราไปเบิ้มส่งให้แล้ว เขาดังนี่เขาเป็นกระโดดหิวแสงนี่
ก็บอสอยากเข้าวันนั้นอ่ะ
อยู่หัวหน้าต้องดังไหม
เอาของเลยปะ เอาเลยนะแค่ที่ช่อง7ประกาศก็ดังแล้ว
มันเป็นน้ำพริกบอก
เอามาที่มากินข้าวกันหน่อยไหม
เออมามา
จะหิวแสงกันไหนเนี่ย
หิวแสงนี่แหละนะคะเนาะ
มากินข้าวมา
อันนี้ก็เปิดแฟลชทั้งสองอันเลยอะ
ก็หิวแสงจะได้มีแสงไงคุณลุง
ใครมีแต่ไปนี่เอาไป
ก็คุณลุงว่าอยากมีแสงก็เปิด
เอาคนละเล่ม
คือถ้ามีแสงก็ส่องเห็นชัด
พี่หอ มก็อย่าเปิดมัน
แสงเทียนสอง
มันแยงตาวะ
แสงเทียนสองสอง
แสงไฟอยู่แล้ว
ข้อจุด ใกล้จะดับลงแล้วเนาะ
ใครมาใครมาอีก
โอ้ยตอนแรกพี่วัดบอกลุงใหม่ที่ตอนนี้มีคน
อ๋อก็ร้องเพลงนี้เออเพลงนี้เขาก็ตกนะ เออพุทโธสัพพัญโย
จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์ยาว
จ้าเดี๋ยวเอามาให้กัน
โอ้ยคนดู20,000กว่าคน
โอ้ยตอนนี้พี่เอ็นว่าตอนแรกบอก8 คนตอนนี้
เขาจะเอาใกล้ไปไหนของเจ้านี่ มาใกล้ๆหน้าเลยบอ
ไม่ใช่ยายจะเอาอันนี้
นี่บังท้องของนี่เห็นบ่นี่
ออกมาดูเขาด้วยพี่หมอนมานี้
โอ้จริงงั้นคนมาตึ๊บๆมาเนาะ ลุงเลยเปล่า
โอ้ยนั่นไงนั่นไง